นี่เห็นบ่ครับเนื้อลาบเด้นี่
อื
เนื้อเป็นก้อนๆจังซี่แหละถ้ามันบ่เหมือนผมก็เอาไปต้มเนี่ย
ม ครับ
แต่จะเหนียวหน่อยเพราะมันเป็นเนื้อล้วนๆเปื่อยอยู่แต่มันเป็นเส้น่เนื้อ
นี สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม วันนี้เรา ตามมาเจอแล้วครับผม กับร้านลาบนะครับผมที่ดังในโซเชียลขนาดนี้นะครับพี่ที่ พิกัดตลาดท่าดินแดงนะครับผม มาครับพี่น้องมาเบิงพ่อค้าครับผมสวัสดีพ่อค้านะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม
ขออนุญาตนะครับผม
ตามสบายเด้อเด้อ
เอาครับตลาดกำลังเริ่มนะครับเนาะ
กำลัง พ่อค้าเริ่มตั้งแต่ตั้งร้านมาท่านได้แล้วผมครับ
<laughs> ลูกค้ามาล้อแล้วนะครับโอ้ครับผม
เรื่อยแล้วว่า หาตั้งแต่ตั้งร้านมาท่านได้แล้วยังบ่ทันได้ได้คิวอยู่ว่าซั่น ขออนุญาตสักครู่เด้อ อ่า
ลาบ
เผ็ดกลางขมกลางว่าซั่นเพิ่นว่า
เผ็ดกลาง
ของอ้ายเพิ่นกินประจำเนาะเผ็ดกลางขมกลางเผ็ด
เอาข้าวข้าวคั่วมันต้องใส่เยอะ
ข้าวคั่วบ่หลายเนาะขมกลางหนึ่งสองสามครับผม
ข้าวคั่วบ่หลาย อืม
ขมกลางหนึ่งสองสามเนาะ
นี่มีต้มด้วยนะครับผม
เลือดใส่ได้หลายบ่ตามสูตรเนาะ
อ่าพอดีพอดี
พอดีตามสูตร
เลือกเอาพอดีพอดีเนาะ เลือดพอดีงาม แล้วก็ต่อไปเป็นของอ้ายเด้อเป็นลาบต้มได้แล้วเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ดูลูกค้า
ต้มได้ไปแล้วเนาะเป็นลวกจิ้มเนาะ
ลูกค้าเยอะนะครับผม
ลวกจิ้ม
ผมน้อยเผ็ดกลางครับผม
ผมน้อยเผ็ดกลาง
อันนี้ลาบหกสิบแปดสิบครับ ลาบมีหกสิบแปดสิบร้อย
หกสิบครับ
เป็นหกสิบเนาะ อะไรนะขมขมกลางเผ็ดน้อย
ผมน้อยเผ็ดกลาง
ขมน้อยเผ็ดกลาง
ผมน้อยเผ็ดกลาง นี่เป็นลาบนะครับนะ
ครับผมเอาขมน้อย
ครับเอาได้ก็ได้ แปดสิบก็ได้
เอาแปดสิบเนาะเปลี่ยนเป็นแปดสิบ นี่มาให้มาบัน้
โอ
เอามาที่มัน
แกงหัวรวยๆเลยเนาะปานพวกหัวชันเนาะ
<laughs>
<coughs> ไม่มีผักแก้มเนาะ
บ่มีผักแก้มครับมีแต่กับแก้ม ผักแก้มไม่มีร้านนี้เนาะครับ
ปักแก
ไปเอาโน่นใช่ไหม
เนาะ ครับ
อ๋อ
ไปเอาโน่นร้านโน่น
อ๋ออ๋อไปเอาอะไรพวกนะ
ผักแก้มร้านข้างๆมาที่นี่มี
อ่า
มีแต่กับแก้มเนาะผักแก้มบ่มีครับ
นี่ตะกับแก้ม ครับ นี่เป็นก้อย
จะจับแก้มเหรอ
ครับ มีแต่กับแก้ม ผักแก้มไม่มีเนาะอันนี้ของอ้ายเพื่อนเนาะ บอกซิมอ้ายแล้วก็แจ้งหัวรวยๆปานปวกหัวสั้นเนาะ
มานะครับเอฟซีครับผม
เป็นยังไงเนาะปวกหัวสั้นติปวกผู้เฒ่าว่าที่ปวกหัวสั้น
<laughs>
กูลองคนบ่เข้าใจบ่เคยเห็นก็บ่รู้เนาะ ที่หาว่าปวกเฒ่าบ่แม่นได้หัวสั้น
มาเลยครับผม
ตัวน้อยๆมันก็สั้นนะครับ
อันนี้ขีดจะบาทป่ะครับเนี่ย
อันนี้รวมทั้งหมดเป็นร้อยหกรวมพิเศษให้ได้เด้อ
อ๋อพิเศษร้อยหกสิบบาท
ร้อยหกทอนสี่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมครับผมเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงนะขออนุญาต
ตามคิวตามคิวนะครับ
มาเมื่อกี้นี่ของพี่เปลี่ยนเป็นแปดสิบเนาะ สวัสดีครับ
เพิ่ม
ว่าจังไหนเนาะ
<laughs>
เดี๋ยว คือยกนิ้วมือเจเรอยู่ไก่แค่ ซับซับจังสีเลยบ่ เดี๋ยวเด้อไล่ไปหลายคิวอยู่ป่าเขามาทั้งที่เว่ากันก้อนไหนมันรู้เรื่องก้อนมามา
อะไร
เอาไรเป็นไหน
ถ้าเป็นก้อยขมก็ราคาเริ่มต้นที่
เอาร้อยนึง ผมกลาง
หกสิบบาทนะหกสิบแปดสิบร้อยหนึ่งนะครับ
ผมจัดเลยบ่ ผมจัดตีเลียดเพียได้ ผมตายบ่เลี้ยงครับผม
ผมตายเพราะเรื่อง
รวมขึ้นในทุกอย่าง อันนี้โอนสำเร็จเนาะอ่า อันนี้อันนั้น อันนั้นร้อยผมบอกพี่ไปเท่าไหร่ร้อยยี่สิบกับอันนี้แปดสิบ
ร้อยยี่สิบเป็นสองร้อย
เป็นสองร้อยพอดีครับผมโอนสำเร็จสารพันครับสำรวจแล้วสำเร็จเลย
อ๋อร้าน
ครับผมโอเคครับผม
ร้านป่าสารพัน
ครับผม
ขั้นเทพนะครับผม
ครับผมสำรวจแล้วสำเร็จเลยนะครับ
อ่าพิกัด ตลาดท่าดินแดงซอยสิบเจ็ดนะพี่ เอฟซี
ครับปักปักเอ่อปักหมุดให้ลูกค้าด้วยเด้อเป็นที่อยู่เป็นอะไร
มาอุดหนุนได้เลยปักหมุดได้เลย ปักหมุดไว้ได้เลยเนี่ย
อ่าทางช่อง YouTube เผื่อเราก็ให้เบอร์โทรลูกค้าไปด้วยเนาะ
ครับ
ศูนย์ แปด ศูนย์ศูนย์
นี่
เจ็ด เก้า ห้า สาม สี่ เจ็ด นะครับ
นี่นะผมเบอร์โทร
โทรโทรมาก่อนโทรมาถาม ล่วงหน้าก่อนก็ได้นะครับ
ถามถามล่วงหน้าก่อน ขายที่ตลาดนี้วันวันวันจันทร์วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับเนาะ
แต่จันทร์พฤหัสเสาร์เนาะเฉพาะที่นี่เนาะ
สามมื้อ
แต่ถ้าอยากจะไปทางอื่นว่ามันไปใกล้หน้าบ้านไปเนาะเดี๋ยวค่อยสอบถามใหม่เนาะอีกทีหนึ่ง
<laughs>
ก็จะมีทางทีวีช่องแปดก็ได้ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าแต่ละสายแต่ละมือละมือพ่อค้าไปใส่
อ๋อ อ๋อครับผมนี่
นักข่าวมา
นักข่าวมาสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ
วันพฤหัสที่แล้ว ช่องแปดช่องชากังลาวช่อง
ครับ
streetfood โอ้หลายช่องมากเลยนะครับแล้วก็
อ๋อครับผม บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวนะครับ
อานนท์คนเดินตลาดแล้วก็จะเป็นอาหลงฟูดดี้นะโอ้มีเยอะมากตามป้ายข้างบนเลยนะครับขึ้นยังไม่หมดเลย
อ๋อ ครับผม ก็ฝากอีกบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวด้วยนะอีกช่องหนึ่งครับ ช่องน้องใหม่
เฉพาะของพี่ยิทก็ไปนานแล้วเนาะมา
<laughs> อ๋อ
มาเกือบต้นๆ
ช่องช่องใหญ่พี่อีทโปงลางนะครับ
ก็อยู่ข้างล่างมีป้ายอยู่ข้างบนขออนุญาตพี่เขา หนึ่งครึ่งครึ่ง อ่า
เผ็ดเนาะ
ผมน้อยเผ็ดกลาง นะผมน้อยเผ็ดกลางแปดสิบเนาะ
ผมน้อย
ผมน้อยเผ็ดกลาง ผมน้อยนี่หนึ่งสองเป็นผมอ่อนไปเนาะ เหียเรียกได้ เผ็ดกลางนะครับเผ็ดกลาง
อ๋อลูกค้าแกเยอะจริงๆนะ
รักษาความสะอาดด้วยเด้อ
อืม
ไปแก่พี่น้องเดี๋ยวเด้อน้องหลาเด้อ
เลือดนี่
ครับเป็นตับเหล็กเป็นม้ามนะครับ
ม้ามม้ามครับ
ม้ามครับตับเหล็กอะน่าจะเป็นอันเดียวกันเนาะครับเนาะ บางคนว่าเอาตับเหล็กมันบ่แข็งบอกว่าซั่น บ่แข็งนะครับเพราะข้าต้มสุกแล้วครับ
อ๋อ <laughs>
แต่ว่าขั้นตอนมันบ่ทันได้ต้มแข็งอยู่ครับ ต้มสุกแล้วตับเล็กกะอ่อนนะครับตับเล็กกับเปื่อยเนาะ
มีชุดซอยจุ๊บป่ะครับ
มีครับซอยจุ
นี่
ร้อยหนึ่ง
ครับผมมีน้ำจิ้มขมเปรี้ยว
อ๋อ
ผมครับ
ผมจัดผมอ่อนกลางจัด
เอากลางๆครับ
ขมกลาง
เอาขมกลางๆเนาะครับ
ขมแซ่บ
ผมกลางๆ ถ้าท่านเอาน้ำจิ้มขมกลางไปด้วยเนาะ ครับมันจะได้ขมพอดีนะครับมันอยู่เครื่องๆด้วยครับ ผมเข่งเนาะ
<laughs>
ผมเข่ง อันนี้เป็นแปดสิบที่เขาโอนเรียบร้อยแล้วสแกนแล้ว
อ๋อแปดสิบ
ขอบคุณมากนะคะพี่รอนานเลยนะขนาดมาเค้กต้มเนาะ ยังได้รอคิวเอาสองอย่างทั้งต้มทั้งลาบ ขอประทานอภัยเด้อสำหรับคิวเด้ออาจจะรอนิดนึง พ่อค้าก็ ไม่มีผู้ช่วยกำลังน้อย
<laughs> ขายสองคนก็มีเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับพี่เดินทางปลอดภัยเด้อเดินทางมาไกล สำหรับลูกค้าเดินทางมาไกลต่อไปก็จะเป็นซอยจุของน้องลามครับเนาะ ซอยจุน้ำจิ้มขมกลางเนาะลอยหนึ่งรวมเครื่องในมื้อนี้บ่ได้ตำมาครับลืมตำเนาะอย่างอื่นมีครบหมดเนาะน้องลาเนาะนะครับผมเอาร้อยหนึ่ง
มาน้ำกัน
ตับเกือบพันเลยครับซื้อตับไว้เป็นเกือบพันเลย แต่ลืมลืมสนิท
<laughs>
ลืมสนิทเลย
อ๋อ เป็นต้มเป็นเป็นอ่อมกันมีได้พี่น้อง
แยกกันไว้เอาแยกกันไว้มันก็เป็นแบบนี้เนาะ คนเราก็เป็นจังซี่แหละคันลืมก็บ่เอามาน้ำโลด
แมนแมนครับ
พ่อค้าบ่คือผู้อื่นเด้อคันลืมบ่เอามาน้ำโลดจักเป็นจังได
<laughs> บ่ว่าแต่ผู้ใดเด้อ
แม่นบ่ครับ
อ่าบ่าวนิพนธ์คันลืมกับบ่มาน้ำเพื่อนครับ
โอ้คือกันติครับโอ้บาดใดก็บ่ต่างกันบ่ได้เนาะคันลืมแล้วนี่เนาะ
<laughs> บ่ต่างกัน <laughs> เอ่อขำขำพอข้าปล่อยมุกอีกแล้วครับผม
ครับผม เนื้องามเด้อครับมื้อนี้เนื้องาม
<laughs> เนื้อแดงๆอ๋ออันนี้จะสับมาเรียบร้อยแล้ววันเนี้ย
คนขี้ไล่บ่กล้ากินเด้อเนื้อมื้อนี้ครับเนื้อ
พูดนะ
เอ้าโอ้
เนื้อ
มื้อนี้เนื้อมาแพงครับมื้อนี้
โอ้หลังหักแล้วเนี่ย
ครับ เนื้อซอยจูครับมื้อนี้เอาติบ
อ๋อครับ
เอาเสือจังน้อยบ่หรือเอางัว
เสือ
เสือจังน้อยเนาะ
ครับผม
งัวน้ำเสือน้ำเนาะ
ไอ้
ครับผม
ครับ
ผึ่งมันหลายนะครับว่าปกไว้หน่อยเด้อ
ครับ ครับผม
<laughs> ผึ่งหลายหลาย
ครับมื้อนั้นก็ช่องเกาหลีมาเพิ่นก็มาไล่ซอยอยู่หน่อยนึง
บ่
อ่ามาจากเกาหลีว่าซั่น
<laughs> อ๋อ
พ่อค้าก็ถามเพิ่นอยู่ว่าเอ่อเอ่อ ทำท่าถามอยู่เนาะ
ป๊อดเบิ่งเนื้อเพิ่น
เพิ่นว่า Where are you come from ว่าซั่น I I am Korea ว่าซั่นเอ้า
<laughs>
มาจากไอ้
เกาหลีเด้อ
Korea ว่าซั่นพ่อค้าเพิ่นบ่รู้จักนำเพิ่นเลย Korea มันประเทศใดเนาะ
เบิ่งก้อนเนื้อ
บ่เคยเบิ่งบ่ อ้ายเราเลยกวกกะเกาหลีนั่นแน่ว้า Korea นี่เกาหลีบ่แม่นว่าซั่น
<laughs> เออ
เฮ้ย
ดังไปทั่วโลกแล้วครับเนี่ยป้า
มาสองซ่องนี่
ครับ
ยังย่านเรามาเตะน้ำฮ้อนขวมอยู่นะแบกกล้องบักใหญ่โคตรขวมไปขวมมา
<laughs>
ว่าข้าก็ว่าภาษาอังกฤษใช้กับเพื่อนอยู่ระวังมันท่วมสนุก
เก่งเก่ง
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องหั่นนะ
ไม่หั่นเลยเหรอ
อ๋อ
ยิ่งอ่ะเนาะ อ่าน้ำจิ้มขมกลางได้แล้วเนาะอันนี้หนึ่งร้อย ถ้าไม่ให้หั่นแถมให้อีกเด้อ
แถมอีก <laughs> ถ้าไม่หั่นพิเศษนี่อีก
นะครับ
เป็นไงล่ะ
จะได้เร็วขึ้น แถมให้ไปไปฝานเอาเด้อ
ไปเฮ็ดเอง
อันนี้นะถ้า ต้นหอมเนี่ยนะยังบ่ทันได้ฮอตคิวอยู่ครับ
ยังครับ อีกอีกสามคนอีกสามคิวปะ
เด้อ ครับผมแป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็น
ที่ปลายกมือเขาเจ้าอยู่
ครับผม อีกสามคิว
ครับอีกคิวเดียวอีกคิวเดียวป้าคิวเดียวได้เลยร้อยหนึ่งผมจัด ได้เลยไม่นานอีกคิวเดียวของป้าเลย
มาเลยร้านดังร้านเด็ด
ครับเดี๋ยวไอ้ของอัน น้องแล้วก็ของป้าแล้วก็ของเจ้าเด้อ อันนี้ก่อนนี้ได้แล้วครับผม
เรียบร้อยหนึ่งร้อยบาทขอบ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แล้วฮะ
สกเล็ก
ซกเล็กก้อยซกเล็ก
หกสิบบาท
ก้อยซกเล็กหกสิบบาทรวมรวมเชียงในบ่
รวม
เอารวมเชียงในเนาะ
อ๋อคิวแน่นๆเข้ามาก็เลือกได้เลยทุกอะ ถ้าเป็นลาบก้อยนี่ก็สั่งพ่อค้าได้
อ่านี่นะ ครับผมครับผม
พ่อค้าทำให้แต่ครับอันนี้ขีดละจะบาทก็ครับเนี่ยต้มนะ
อ่าอันนี้ขมขมหน่อยขมหลายครับน้องละ
กลางกลาง
ขมกลางเนาะ
ผมกลางครับ
เผ็ดก็กลางบ่ เค็มก็กลาง
<laughs>
โอเคเลยผมเป็นยานผีหลอก โอ้ยย่านเบิดทุยาน
กลางกลาง
อันที่ย่านที่สุดก็คือย่านตัวชิงยาวเนี่ยละพี่
บ่ยาวบ่ยาวครับ ใจเย็นๆได้กินทุกคน
ครับผม
แซ่บๆ ส่วนมากมีแต่ลูกค้าประจำนะครับผมเนาะ
ครับผมมีแต่ลูกค้าประจำมีแต่คนบ้านเฮาครับ
ตลาดนี้เนาะครับผม ในกรุงเทพเนาะมีแต่คนบ้านเฮาเนาะ
ครับคนอีสานบ้านเฮาคน
ตลาด ท่าดินแดง
ฟังคุณแน่ฟังนี่แน่กับบ้านเฮา
ซอยที่สิบเจ็ดนะครับผมซอยที่สิบเจ็ด
บ้านเดียวกัน เอ้าเพิ่นว่ากลางๆเพิ่นนะ
กลางๆนะครับ
มาเอาพิษจัดให้เราเดี๋ยวบอกไปบอกมากครับเนาะ หนึ่งสองสาม เบียร์เบียร์ได้ครับผมพี่แป๊บนึงเนาะเดี๋ยวผมกินข้าวผมข้าวก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งกลางทั้งหมดเนาะ อันนี้กลาง ต่อไป เนาะเปรี้ยวไม่เอา เค็มกลาง หนึ่งสองสาม โอ้ปลาเขาบอกเขาคั่วไม่เยอะว่าท่าน คนที่เป็นพานไปเขาคั่วไว้หลายว่าท่าน
อืม
มามามาต่อไปได้แล้วครับเป็นของปลาเด้อบัดนี้เด้อ ของปลาก่อนเนาะเดี๋ยวก็แป๊บนึงนะพี่นะ เป็นของปลาก่อนเด้ออันนี้อยู่ที่ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลสองร้อยเจ๊แกพี่เขาหน่อยเด้อ
อ๋อถ้าต้มก็จะเป็นฝั่งลูกชายฝั่งโน้น
ก็ถ้าทันก็ฝั่งนี้ถ้าไม่มีคิวลาบผมก็ต่อให้ได้
ไว้ทำ ครับผม อ๋อครับ
แต่ถ้าถ้าฝั่งนู้นว่างก็ทำต่อให้ไปเรื่อยๆได้
ครับ นะ
แต่ถ้ามีหมูมาบางเขาก็ดูตามคิวให้
อ๋อครับครับ
ก็อยู่ตามคิวให้ ก็เป็น หกสิบบาทนะขอบคุณหลายๆครับ
หกสิบบาท
ได้จัดหน่อยนึง อ่ารถจัดผมจัด
ผมจัด
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง อันนี้สองร้อยเนาะโอนสำเร็จเนาะสองพันสองร้อยบาทครับผม
สรพันธ์
อันนี้นะพี่นะอันนี้นะพิเศษไปเลยเนาะชิ้นนี้เด้อพิเศษนะ
ขั้นเทพนะครับผมพิกัดตลาด ท่าดินแดงท่าดินแดงพิเศษพิเศษไปเลยปาบอก
นี่เนาะ ครับ
ชิ
ครับผมแล้วก็ นี่เนาะ
อู้ คันน้าไหมคันใหญ่ๆเลยตัวเนี้ย
เออผมบนเป็นคู่แท่หน้าครับมันนั่นคู่ไฟครับ
ผู้ฝ่าย <laughs> ผู้ฝ่าย
เป็นคู่ไฟไปเลยครับผมเป็นคู่ไฟไปเลย เป็นคู่ไฟไปเลยเนาะ จ้าใช้ได้เลยครับเลย
หยิบได้เลยครับหยิบได้เลย
จ้าใช้ได้เลยจ้าจ้าเอื้อยจ้าน้องลาดอก
ชอบ ชอบสิ้นยัง หยิบไปรด
จะเป็นเอื้อยหรือเป็นน้องลาเนาะ
เป็นน้องลาแล้วเนาะ ฮะ
เป็นน้องลาดีกว่าเนาะ
เออเป็นน้องลาแล้วดีก็เนาะครับเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
ชอบแบบไหนหยิบได้เลยนี่
สวัสดีครับ เอ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หยิบรดหลายๆรด
จ้า ครับผม อ่าโทรโทรครับโทร
<laughs> ลูกค้า
อ่าเพราะว่า
อะไร ลูกค้าวะ
เออเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยคุยใหม่ว่าวันวันอังคารเหมือนเดิมนะ เป็นวันอังคารเหมือนเดิมแต่ไม่เอาถุงอันนี้นะมานะ อ่าไม่เอาเป็นถุงเหมือนเดิมก็จะเอาแบบเหมือนเหมือนก่อนที่เคยเอามาเป็นฟอร์ดแบบ แบบที่เคยเอามาน่ะนะ เดี๋ยวผมจะโทรไปอีกทีนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมให้ผมมั่ง
เอ็นแก้วนะแซ่บอะครับ เป็นขาวๆอ่ะ
เพราะว่ามันมันจะออกไอ้นี่ไง
หรือบ่มักเลยอ๋อ
เอาเป็นเหมือนเดิมที่ก่อนมาไม่เอาเป็นถุงรวมมามันล้างยากเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมเคลียร์ไปตอนนี้กำลังยุ่งมากเลยที่ร้านลูกค้ารอคิวอยู่ครับครับขอบคุณมากครับ
ชิวยาวครับชิวยาวพูดนะฝั่งนู้นก็เป็นต้มได้พี่น้อง ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้ม
ครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด
ต้มแซ่บต้มขม แม่ผมตายเบ้าเลี้ยงแล้วเนี่ย
ผมจัด ได้เลยอันนี้ของป๋าเนาะ ผมจัดเหมือนเดิมเด้อ
ผมตายเบ้าเลี้ยงเลย
นึงแล้วก็พิเศษให้เล่าเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าเนาะอันนี้เป็นร้อยอยู่ รู้จัก อันนี้รสจัด
มาเลยครับผม มาเลยครับ สั่งได้เลย สั่งได้เลยครับ สี่สิบสี่สิบบาท นะครับทุกคน เนื้อสดๆแดงๆแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ ที่เรายัง
นั่นนั่นนั่นมาแล้วครับ เอาครับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ